มาต่อด้วยคลิปที่สองจ้ะพี่น้อง เอาบ่คิดว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิเอาออกแบบนี้เนาะจ้ะ ฮะ <laughs> โอเคไหม
Je veux le faire passer là-bas, il ne veut pas y aller.
อ่ามันไม่ไปทางนั้นแล้ว ป้าพอมแพม เอาไปดึงไปขึ้นไปฝนมันบอกขึ้น
Il y a une de racine là.
มันมีอีกเส้นหนึ่ง
Ça va, ça va, j'ai vu.
มันมีรากไม้อีกอันหนึ่งมาร์กไม่มันไม่ไปทางนั้นน่ะ
Elle est là.
อ่ะ กุโตละบะ อ่ะ อันนี้ก็จัดเมื่อเช้าเลยแหละพี่น้อง มุมนี้ เอามาซอยฝรั่ง ก้นต้นขนุนพี่น้อง เอาต้นขนุนออกเนาะค่อยนึกว่าเพิ่นจะอัน ตัดอยู่ทั้งเทิงหั่นนะ บ่คิดว่าเพิ่นสิตัดหากออกแล้วนี่นะ อืม สาเหตุที่เอาออกก็คือใบขนุนเนาะ มันร่วง มันร่วงลาย และอีกอย่างหนึ่ง พ่อใหญ่เพิ่นบ่ขึ้นแล้วเนาะ เพิ่นบ่บ่ให้เพิ่นขึ้นแล้วนะพี่น้อง ก็เลย
Allez, allez.
ขึ้นตัดเองนะตอนที่เฮายังเฮายังเฮ็ดได้อะพี่น้องถ้าเฮาเฒ่ากว่านี้เฮาก็เฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เอาหากออกแบบนี้เลย น่าน่าน่าเสบงเสบง อาตังอาตัง เสบงปลา
Mais ouais, mais c'est ici dans l'arbre, là.
<laughs> อ่ะ โอเค เอา โว้ <laughs> ซอยกันตัดหากเนาะจ้ะ คอยคุดเพิ่นตัดอัน รากต้นขนุนเนาะจ้ะเนาะนี่มันก็สิเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง นี่เรียบร้อยเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วโอ้ ฝีมือบ่ธรรมดาเด้อนี่พ่อเอ้ย เอาบ่อ๋อเด้อดัง หืม เรียบร้อยจ้า เที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ก็เหลือต้นนั่นเดียว
Allez, moi.
ตอน บ่าย
Là, ils ont, il y a une nid de terre, non? Ah bon, nid.
อาวันนี้
Là.
อ่าเดี๋ยวตอนบ่ายเอาต้นนี้พี่น้อง ถ้าแดดก็คือบ่เอาเนาะจ้ะ
Ah bon, nid de la là.
อืม อันถ้าแดดก็รอสะก่อนสิมาตัดแต่งต้น อันนี้พี่น้องนี่
Vas-y,
ต้นมัมเบอรี่เนาะจ้ะเนาะ
hein?
อันนี้เป็นมัมเบอรี่ ฮะ
Ça y est, il est mort.
Fini midi นี่ครับต้นนี่เนาะพี่น้องนี่ อันนี้ เดี๋ยวตอนตอน พ่อบ้านบอกกินข้าว เดี๋ยวตอนบ่ายสิจัดการต้นนี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะเปิดน้ำใส่อันนี้เพราะว่าล้างไว้ในวานนี้ เปิดน้ำใส่ ไปเลี้ยงแหนเนาะจ้ะเนาะ นี่ตอนบ่ายให้พ่อใหญ่จัดการต้นนี้ แล้วเราจะไปจัดการต้นมัมเบอรี่เนาะจ้ะเนาะ Midi chéri เช้า กินข้าว กินข้าว <laughs>
Marc, c'est bon, on va regarder un peu pour brûler ce bois.
อุ้ย chéri อุ้ยอุ้ย
Et ah.